สวัสดีครับสำหรับใครเห็นโฆษณาวิดีโอชุดนี้วิดีโอชุดนี้เป็นการโฆษณาจากร้านซุปหางวัวถนนเลี่ยงหนองมนนะครับผมตำบลเหมืองถ้าใครอยู่ใกล้ๆแวะเวียนกันมานะครับผมมาดูกันว่าเรามีเมนูหลักๆอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้หางวัวนะครับผมหลักๆเลย อันนี้จะเป็นเอ็นแก้วเปื่อยๆนุ่มๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีเนื้อน่องลายนะครับเปื่อยๆสำหรับลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องกลัวเรื่องความเปื่อยของทางร้านไม่ว่าจะเป็นหางวัวเอ็นแก้วเนื้อน่องลายตีนวัวตัวเดียวเดียวทุกอย่าง จะต้องเปื่อยนะครับผมเพราะกลุ่มลูกค้าของทางร้าน เราเองเนี่ยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นหายห่วงนะครับผมอันนี้จะเป็นสำหรับสายแข็งเลยใครที่ยังหาทานไม่ได้นะครับตัวเดียวอันเดียว หางวัวว่าหาทานยากแล้วตัวเดียวอันเดียวหาทานยากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นซุปตัวเดียวอันเดียวก็มีซุปตีนวัวก็มีเพราะฉะนั้น มาลองกันดูนะครับเผื่อทางร้านเราจะทำรสชาติได้ถูกปากของคุณนะครับผมจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนานๆเพราะฉะนั้นมาดูกันอันนี้จะเป็นน้ำซุปกลางหัวเชื้อซึ่งยังไม่ได้ปรุงเผ็ดแล้วก็ยังไม่ได้ปรุงเปรี้ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปรุงเผ็ดและปรุงเปรี้ยว ตามแบบฉบับที่คนไทยชอบทุกๆอย่างพริกสวน มะนาวแท้ อันนี้เราจะปรุงเผ็ดปรุงเปรี้ยวนะครับผม ใครมาคนเดียวก็สั่งเป็นแบบถ้วยนะครับผมซุปหางวัวเป็นถ้วย ซุปหางวัวอันนี้จะเป็นถ้วยในราคา150 บาทครับผมสำหรับเป็นเมนูถ้วย150 บาท ตบท้ายด้วยหอมเจียว ผักโรยหอมเจียวนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเมนูที่ขายดีไม่แพ้กันคือซุปเอ็นแก้วเนื้อน่องลายสำหรับใครที่ไม่อยากทานหางวัวแต่อยากทานรสชาติก็จะสั่งตัวนี้ซุปเอ็นแก้วบวกเนื้อน่องลายก็ในราคา150 บาทเหมือนกัน ต่อไปสำหรับเมนูที่มากัน2คนนะครับผมตัวนี้จะขายดีมากๆ3ขุนพลหม้อไฟประกอบไปด้วยหางวัว เอ็นแก้วเนื้อน่องลายอยู่ในหม้อไฟนะครับผม แล้วก็จะปรุงรสชาติเดียวกันแต่มีวัตถุดิบทั้งหมด3อย่างในราคา250 บาทอันนี้จะขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านเลย มา2คน3คนก็จะสั่งเมนูนี้แล้วก็สั่งเมนูอื่นๆมาไว้ข้างๆเพื่อกินข้างเคียงกันเมนูนี้ก็จะขายดีเป็นหลักของทางร้านนะครับผมสามารถเปิดแก๊ส เดือด ทานร้อนๆได้ตลอดนะครับผมทางร้านจะบริการเตาแก๊สให้ด้วยนะครับผมในราคาหม้อนี้250 บาท แล้วก็มาดูตัวอื่นๆนะครับผมสำหรับใครที่เห็นโฆษณาแวะเวียนกันมาชวนเพื่อนกันมานะครับผม ต่อไปเมนูที่ขายดีไม่แพ้กันสำหรับเมนูทอดก็คือเนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวที่ร้านจะมีทั้งหมด3อย่างนะครับ3ส่วนมาดูกันว่าที่ร้านจะมีส่วนไหนบ้างแวะเวียนกันมานะครับผม เป็นจานเล็กก็มีอร่อยสามารถซื้อกลับไปแบบสุญญากาศไปทอดเองที่บ้านก็ได้นะครับผม สำหรับเมนูลวกจิ้ม อันนี้จะเป็นน่องลายบวกเอ็นแก้วลวกจิ้มในราคา 150 บาท แล้วก็จะมีน้ำจิ้มไปให้ด้วย ทานคู่กับข้าวหมกที่ร้านก็จะมีหลักๆเลยมีข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้อมีทั้งหมด 2 อย่าง แล้วก็มีข้าวเปล่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีลูกค้าประจำยังไม่เคยมาลองลองแวะเวียนกันมาครับถ้าไม่ถูกปากก็ไม่ต้องกลับมาอีกสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของทางร้านอยู่แล้ว อยากทำเป็นอาชีพนะครับผมมาได้เลย ตอนนี้ที่ร้านมีเป็นแบบรถเข็นแฟรนไชส์นะครับผมสามารถไปทำเป็นอาชีพต่อยอดเลี้ยงครอบครัวได้ การันตีเมนูพวกนี้หาทานยาก อยู่ตรงไหนไม่มีคู่แข่งการันตีว่าขายดีแน่นอน ทางร้านก็จะสอนสูตรการทำอาหารให้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ